สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการศาสตร์ส่องสังคมรายการที่จะย่อโลกวิชาการให้เล็กลงเพื่อเข้าถึงทุกๆท่านได้มากขึ้นค่ะทุกท่านคะสำนวนนะคะมีความผูกพันกับคนไทยมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานค่ะเรานะคะได้นำสำนวนเนี่ยไปใช้ในการสื่อสารนะคะด้วยวัตถุประสงค์ที่หลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อการอบรมสั่งสอนนะคะเพื่อการชื่นชมการเตือนสติการเปรียบเทียบหรือการประชดประชันค่ะและถ้าหากเราเอาสำนวนไทยนะคะมาลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าเนื้อหาของสำนวนไทยมีลักษณะเป็นอย่างไรเราก็จะพบเลยค่ะว่าเนื้อหาของสำนวนไทยของเราเนี่ยนะคะมีความเกี่ยวข้องและเกี่ยวพันกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ในหลากหลายด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำมาหากินนะคะความประพฤติกิริยามารยาทลักษณะนิสัยรวมถึงเรื่องของความรักด้วยค่ะ ความรักนะคะเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ค่ะที่เกิดมาจากความผูกพันทางจิตใจนะคะถ้าหากว่าเป็นความผูกพันอันเกิดมาจากความห่วงใยก็จะเป็นอย่างเช่นความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความผูกพันนะคะที่เกิดจากความเสน่หาก็จะเป็นความรักของผู้หญิงผู้ชายค่ะซึ่งวันนี้นะคะสำนวนไทยที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะจะเป็นสำนวนไทยที่เป็นความรักของหญิงชายนั่นเองค่ะความรักนะคะเป็นอารมณ์ที่มีอยู่หลากหลายช่วงระยะเวลาเลยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นความรักในช่วงของเริ่มนะคะที่จะรักค่ะดิฉันขอใช้ช่วงนี้นะคะว่าหลงรักค่ะสำนวนนะคะที่มีความหมายนะคะแสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกในช่วงที่เป็นช่วงของภาวะหลงรักนะคะมีหลากหลายสำนวนเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะกระต่ายหมายจันทร์กระต่ายหมายจันทร์ค่ะเป็นสำนวนนะคะที่ใช้เปรียบเทียบเปรียบเปรยผู้ชายค่ะที่หมายปองผู้หญิงนะคะที่มีฐานะที่ดีกว่าค่ะสำนวนต่อมานะคะคือมดแดงแฝงพวงมะม่วงนะคะหรือมดแดงเฝ้ามะม่วงค่ะสำนวนนี้นะคะยังคงเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบผู้ชายเช่นเดียวกันนะคะเป็นผู้ชายที่หมายปองนะคะรักผู้หญิงที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะหรือว่ามีความใกล้ชิดกันค่ะรวมถึงคอยกีดกันนะคะไม่ให้ผู้ชายอื่นมาหลงรักผู้หญิงคนนั้นด้วยค่ะสำนวนต่อมานะคะคือสำนวนสอยดอกฟ้าค่ะสำนวนนี้นะคะใช้เปรียบเทียบเปรียบเปรยผู้ชายที่หมายปองผู้หญิงที่สูงสักกว่าตนนะคะมาเป็นคู่ครองค่ะถ้าเกิดว่าทุกท่านสังเกตดีๆนะคะทุกท่านจะพบว่าทั้งสามสำนวนนะคะจะเป็นสำนวนที่ใช้สำหรับเพศชายค่ะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งนะคะที่อาจจะไม่ได้เปิดโอกาสให้ผู้หญิงนะคะได้แสดงออกหรือเปิดเผยความรู้สึกรักใคร่นะคะชอบพอของตนเองมากนักค่ะ เมื่อความรักนะคะได้ดำเนินไปนะคะความรู้สึกมีการพัฒนามากขึ้นชายหญิงนะคะมีโอกาสที่จะเปิดเผยความรู้สึกต่อกันดิฉันขอเรียกช่วงเวลานี้ว่าแรกรักค่ะ สำนวนนะคะที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาที่เป็นช่วงของการแรกรักตรงนี้นะคะสำนวนหนึ่งที่เราจะต้องนึกถึงกันแน่ๆเลยก็คือข้าวใหม่ปลามันค่ะสำนวนนี้นะคะเปรียบเทียบเปรียบเปรยให้นึกถึงช่วงเวลานะคะที่เวลาที่เราได้อะไรที่เป็นของใหม่ค่ะก็จะนับว่าดีนะคะซึ่งสำนวนนี้นะคะมักจะนิยมใช้ช่วงระยะเวลาที่สามีและภรรยาค่ะเพิ่งจะแต่งงานกันใหม่ๆนะคะว่าเป็นระยะข้าวใหม่ปลามัน สำหรับที่มานะคะของข้าวใหม่ปลามันค่ะ ก็มีที่มานะคะจากการที่ข้าวนะคะในช่วงที่เราเก็บเกี่ยวใหม่ๆค่ะ เวลาหุงนะคะเราจะได้ข้าวที่เม็ดสวย นิ่ม หอม อร่อยนะคะ ส่วนปลามันค่ะหมายถึงปลาในฤดูที่ฝนตกชุกนะคะ ซึ่งกำลังวางไข่ทำให้เนื้อของเขานะคะจะมีความหวานมันนั่นเองค่ะ ทุกท่านคะเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ อาจจะทำให้ความรักของเราหมดช่วงโปรโมชั่น จนถึงทำให้ต้องมีการเลิกราต่อกันค่ะ ดิฉันขอเรียกช่วงเวลานี้ว่าช่วงเวลาหมดรักค่ะ สำนวนไทยนะคะที่แสดงให้เห็นถึงช่วงเวลานี้นะคะ ได้เป็นอย่างดีค่ะ นั่นก็คือสำนวนที่เรียกว่าน้ำตาเช็ดหัวเข่านะคะ สำนวนนี้นะคะเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบกับผู้หญิงค่ะ ที่จะต้องเสียใจและทุกข์ใจนะคะ เพราะว่าต้องผิดหวังค่ะอย่างหนักเลยนะคะ ในเรื่องของคู่ครองนั่นเองค่ะ ทุกท่านคะ ความรักค่ะเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์นะคะ ที่สามารถทำให้เรามีความสุข มีความอิ่มเอมใจ ในขณะเดียวกัน ความรักก็สามารถทำให้เราทุกข์ใจและเจ็บปวดได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เราจึงต้องบริหารจัดการความรู้สึกความรักนี้ให้ดีค่ะ ไม่ให้รักมากนะคะ แบบขาดสติ ในขณะเดียวกันก็อย่าเจ็บปวดมากจนลืมนึกถึงคนที่รักเรานะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการศาสตร์ส่องสังคม และสาขาวิชาต่างๆของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ทางช่องยอดมนุษย์นะคะ ช่องออนไลน์ที่จะทำให้พวกเราได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเทศกาลแห่งความรักนะคะ สวัสดีค่ะ